ราชบุรีเมืองชายแดนที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว ซึ่งยังพบปัญหายาเสพติด แรงงานผิดกฎหมาย และการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ปัญหาในภาพรวมๆที่ยังมีเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของ ปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะยิ่งป่าไม้นะครับ
กอรมนจังหวัดราชบุรี จึงจัดการฝึกอบรมหลักสูตรกองหนุนเพื่อความมั่นคงของชาติ เพื่อสร้างเครือข่ายมวลชน คอยเป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการ
มวลชนกนชเราฝึกมาหลายรุ่น เราก็พยายามบอกเขาว่าเนี่ยความเสียสละเนี่ยต้องมีนะ
โดยมีการปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การทำงานเป็นทีม เสียสละและรักสามัคคี เพื่อขยายเครือข่ายมวลชน เฝ้าระวังในทุกพื้นที่ของจังหวัด
รู้จักการทำงานเป็นทีม
เรื่องความมั่นคงเราก็รู้ทันท่วงทีครับ
น้อมนำของแนวทางพระราชดำริมาสอนชาวบ้านให้อยู่กินอย่างพอเพียง
เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลตรงไหนมีเรื่องตัดไม้ทำลายป่า
กลุ่มกนชเราเนี่ยก็คือกลุ่มทั้งจังหวัดมีกลุ่มไลน์ของกองหนุนเพื่อความมั่นคงจะติดต่อกันตลอดทุกวันครับทำให้เรารู้รอบทิศของทั้งจังหวัดเลยครับทุกอำเภอ
นี่คือวิธีคิดและวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องในเรื่องของการเสียสละปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์กับถิ่นกำเนิดของเราเอง
สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการและสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ หรือ กอรมนจังหวัดทุกจังหวัด